คือผมเชื่อว่าการปิดประเทศเป็นเวลาอันยาวนานของพม่าเนี่ยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พม่าสามารถที่จะรักษาอัตลักษณ์ที่เป็นที่สนใจของผู้ที่ไปเยี่ยมเยือนไว้ได้นะครับ แต่ว่านอกจากอัตลักษณ์เหล่านั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีความงอกงามที่น่าสนใจอีกด้านหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากความขาดแคลน อันเนื่องมาจากการปิดประเทศ ซึ่งทำให้คนพม่าต้องพึ่งพาตัวเองในการดำรงชีวิต แล้วก็ต้องใช้สอยทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือประโยชน์สูงประหยัดสุดอะไรทำนองนั้นนะครับ และด้วยเหตุนี้เองนะครับที่ทำให้คนพม่ากลายเป็นนักสร้างสรรค์นวัตกรรมโลเทคนะครับ โดยใช้ภูมิปัญญาแบบบ้านๆ ซึ่งทั้งน่ารัก ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็น่ายกย่อง ไปพร้อมๆกันนะครับ
มีขายแม้กระทั่งหยวกกล้วย
อันนี้คือเป็นต้นตะยอ
อันนี้ฝักอะไร
เกมมนตีเป็นสมุนไพรด้วยครับ
ခေါင်းတွေပါတနာတယ်ခါ
ต้มแล้วก็สระผม
ต้มแล้วก็สระผมอ๋อเฉยๆอ่า
ต้มประมาณประมาณสามนาทีอันนี้แช่น้ำเฉยๆ
น้ำร้อน
อ่าน้ำน้ำเย็นก็ได้ร้อนก็ได้แช่เข้าไป แล้วก็ให้ให้มันพักแล้วก็เย็นก็เอามาใช้ได้แล้วสระผม
สระผม อย่างผมแม่ค้าใช้นี่ด้วยป่ะ
ตาต้มนี่ร้านอ่ะ
ဒါမျိုးလျှော်
อ่าใช่เขายังใช้อยู่
นะวิธีที่หั่นมะม่วงลูกเล็กๆให้เป็นฝอยๆ ใช้เทคโนโลยีชาวบ้านง่ายๆเลยก็คือแค่ทำปลอกมาใส่นิ้ว แล้วที่ปลายมีดก็มีตุ่มเอ่อ
ให้มีน้ำหนัก
เออ
ให้ระวังระวังนิ้วนิ้วกลางนะ
นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งเราทึ่งมากกับเทคโนโลยีแบบง่ายๆแต่ลองทำจริงแล้วไม่ง่าย ร้านขายของแบบนี้ก็จะเป็นร้านที่มีเครื่องมือเครื่องใช้แปลกๆที่บ้านเรา
Coconut
ไม่มีนะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ขูดแบบนี้
อ่า
ใช่ไหม ไว้สำหรับขูดมะพร้าวขูดหัวหอมอะไรอย่างนี้ อ๋อ อาฉีแล้วนี่มันใช้งานยังไงเขาบอกว่าเป็นเครื่องหั่นหัวหอม
ดับเบิลต้งไหน
อ๋อเอาหัวหอมใส่ไปในนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วมันดันมาเอง
มันดันมาเอง
แล้วเราก็แค่หมุนอันนี้
ใช่ใช่
อ๋อ พอหมดเราก็ใส่ใหม่
ใช่ครับ
เออนี่นี่เป็นเตาที่เป็นเหล็กหล่อเลยนะฮะหล่อเป็นชิ้นเลยใช้ไปจนตายก็
จนตายเลย
เออ
ก็ยังไม่พัง
นี่ก็เป็นที่คีบ
ที่
สารพัดชนิด
สารพัด
ไว้คีบถ่านคีบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไฟ ที่ไฟใช่ถ่านไฟ ที่ร้อน
เออ อันนี้ก็บ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นแล้วแล้วถ้ามีก็น้อยเพราะว่าใช้แก๊สอะไรไปหมดแล้ว
นี่รีไซเคิล
เฮ้ยอันนี้ไอเดียเจ๋งมาก จอบที่ใช้ไปแล้ว อันนี้ทำเป็นคราด
ใช่
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
บีบมันมะนาว
อ๋อนี่เป็นที่
ที่บีบน้ำมะนาว
ที่บีบ อะไรที่เป็นน้ำโอ้นี่ work เนี่ย อ่าอันนี้เป็นเอ่อเหมือนเป็นไอ กระป๋องของไอ้พวกเอ่อไอ้ที่ทา
อะไร
ทาไม้อะนะ
ทำอะไร
แลกเกอร์แลกเกอร์
เอาทำอะไรเอา
อ่า
นี่เขามาทำอะไรกำลังจะเอามาทำอะไร
อันนี้ป่ะของออมสินป่ะ
เก่งไหมฉลาดป่ะ
นี่ กระป๋องออมสินว่าเออ
อ่าเก็บตังค์ไง
เออ
ที่แขวนไว้
เออนี่เป็นรีไซเคิลหมดเลยอ่ะใช่นี่
ก็ใช่ไงมาตัดหนังไงสังกะสีจากบ้านนอกก็ตัดเป็นนี่ไง
นี่เป็นไอ้กระป๋องขนมปังนะ
ใช่
ขนมปังเอามาทำอะไรรู้ไหมฮะ ฝักบัวรดน้ำ
อ่า
ใช่
เออนี่ก็เป็นปี๊บใส่น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะในยี่ห้อของไทย แต่ว่าเข้ามาตัดตรงนี้ออกนะใส่ไม้เป็นมือจับตรงนี้เป็นที่โยงเพื่อความแข็งแรงอันนี้จับได้สองทาง เฮ้ยอันนี้ เจ๋งอ่ะอย่างนอกเอามา
แล้วแล้วมีกะละมังด้วยแล้วก็
ทำกระป๋องอ่ะ นี่แสดงว่าไม่ได้ผลิตในระบบโรงงานอุตสาหกรรมนะแต่เป็นชาวบ้าน ทำแล้วก็เอามาขาย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้มีเฉพาะในตลาดมันดาเลย์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในการเดินทางที่ผ่านมาของผมนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็มีให้เห็นตลอดทุกเส้นทาง
ไปดูนี่พี่เนี่ยเขาตีอะไรไม่รู้
เออตีอันนี้สำคัญ อันนี้ของโบราณเลยนะเนี่ย เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าเดินทางที่ยุคโบราณที่สุดของพม่าแล้วล่ะที่มีประเทศเดียวละ
โอ้สวย นี่มีติดยี่ห้อด้วยนะ แต่ที่น่าสนใจก็คือเนี่ยเรา ผม เพิ่งเห็นครั้งแรก ว่าไอ้ถังนี้มันเอามาทำหีบเหล็กพวกนี้ด้วยก็ตีด้วยมือ
เขาเขาทำเขาทำรีไซเคิล
อ๋อรีไซเคิล
ประมาณรีไซเคิลถังถังที่ใช้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งเขาเอามาตี ตีเป็นแผ่นให้มันเรียบแล้วก็ ประอ่าประกอบเป็นเป็นเป็นหีบ
อ่าใบหนึ่งใช้เวลาตีนานเท่าไหร่ครับ
တရက်ပါပဲ
แต่ยังอ่ะ
တရက်ပါ
วันเดียว
လောက်တာ တော့တရက်ပါပဲနော်
วันหนึ่ง ถังถังใบหนึ่งตีได้กี่กี่หีบ
တလုံးမရ
อ๋อหนึ่งถังต่อหนึ่งหีบ
หนึ่งถังต่อหนึ่งหีบโอ้ ข้างหลังนี่เป็น เหมือนเป็นโรงงาน เห็นทางหน้าปั่นเข้ามาก็นึกว่าตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำนะครับก็ปั่นเข้ามาดูก็ปรากฏว่าไม่ใช่ก็เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านชาวบ้านที่โอ้น่ารักมากเลย สังเกตดูทุกบ้านเขาจะเลี้ยงสัตว์ด้วยเห็นมีทั้งไก่ทั้งวัวทั้งหมูอะไรอย่างนี้
อ๋อ
စားဖို့ရာ အတွက်ပဲခု ကတော့လောက်ကြတာ။
ซาโบยา อ๋อ
อันนี้เขาทำอะไรเนี่ย
อันนี้เขาตัดตัดหญ้าชนิดหนึ่งให้ให้เป็นให้วัวครับ
ให้วัวเหมือนกัน อ๋อ